สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฟังประกาศข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่านายกโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวดีเพื่อที่จะจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพกลุ่มเปราะบางบรรเทาความเดือดร้อน อ้อนไม่มีวันใดไม่คิดถึงหน้าที่ที่ทำให้ประชาชนดีขึ้นวสันแจงยิบ 6 มาตรการที่รัฐดำเนินการไปแล้วว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเอง ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 9 เมษายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีข้อความผ่านเฟซบุ๊กประยุทธ์จันทร์โอชาว่าพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ จากสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากวิกฤตโควิดต่อเนื่องมานานถึง 2 ปี และถูกซ้ำเติมด้วยความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าสูงขึ้นอย่างมากทั่วโลก ผมและรัฐบาลมีความเป็นห่วงใยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมากๆ โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย หาเช้ากินค่ำผู้ที่มีปัญหาหนี้สินและธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง จึงได้จัดให้มีการประชุมหลายครั้ง ทั้งเป็นทางการและก็การปรึกษาหารือนอกรอบ เพื่อหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและได้สั่งการเป็นนโยบายเร่งด่วน เพื่อบรรเทาภาระเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นให้มีผลโดยเร็วที่สุดนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ผมก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตาม 10 มาตรการด่วนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ภาคครัวเรือนครอบคลุมประชากรกลุ่มเป้าหมายราวๆ 40 ล้านคนกันเลยทีเดียว ที่ผมได้เรียนแจ้งพี่น้องประชาชนไปแล้ว และในวันนี้ผมขอแจ้งข่าวดีข่าวดีต่อพี่น้องประชาชนว่าจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรง เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพให้กลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มได้แก่ 1. เบี้ยผู้สูงอายุก็คือ 600 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุนะครับ 2. เงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท 3. เบี้ยพิการ 800 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุนับว่าเป็นมาตรการที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังมีมาตรการอื่นทั้งระยะสั้นและระยะยาวที่หน่วยงานภาครัฐได้ดำเนินการไปแล้วมีดังนี้คือ 1 ก็คือกองทุนประกันสังคมลดอัตราเงินสมทบถึง 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 65 กันเลยทีเดียวแบ่งออกเป็น 1 กรณีมาตรา 33 นายจ้างและลูกจ้างจ่ายเงินสมทบกองทุนเหลือฝ่ายละ 1% จากเดิม 5% 2 ก็คือกรณีมาตรา 39 จากเดิมจ่ายถึง 9% ของฐานค่าจ้าง 4,800 บาทเดือนละ 432 บาทนั้นให้เหลือแค่ 1.9% เดือนละ 91 บาทเท่านั้นเองซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกันตนได้ประมาณ 1,000 ถึง 1,800 บาทต่อคนเลยทีเดียวขณะเดียวกันนายจ้างก็มีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นด้วยในครั้งนี้ 2 ก็คือกระทรวงแรงงานเพิ่มการจ่ายเงินสมทบให้ผู้ประกันตนอีก 2.95% ของค่าจ้างช่วง 3 เดือนคือพฤษภาคมถึงกรกฎาคมที่ลดอัตราส่งเสริมเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อไม่ให้กระทบกับการจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพแก่ผู้ประกันตนว่ากว่า 4.8 ล้านรายในอนาคตนี้นั่นเอง 3 ก็คือธนาคารธกส.เปิดโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิดเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้แก่เกษตรกรหรือลูกจ้างภาคเกษตรวงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาทโดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือนนั่นเองและปลอดการชำระต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกด้วยนั่นเอง 4 กระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ครู 558 แห่งทั่วประเทศมีครูได้รับประโยชน์ทันทีกว่า 460,000 คนนั่นเอง 5 ก็คือบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ร่วมกับ 16 สถาบันการเงินจัดทำโครงการค้ำประกันสินเชื่อระยะพิเศษวงเงินถึง 90,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME กลุ่มลูกหนี้เดิมที่มีสินเชื่อคงค้างสร้างสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจและช่วยพยุงการจ้างงานนั่นเองครับ 6 ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ตรึงดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านถึงสิ้นปี 65 กันเลยทีเดียวเพื่อช่วยบรรเทาภาระของผู้กู้และกระตุ้นการฟื้นตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คาดว่าจะมีผู้มาขอสินเชื่อกับธอส.ตลอดทั้งปีมูลค่ากว่า 240,000 ล้านบาทนั่นเองครับ ล่าสุดผมยังมีเรื่องที่น่ายินดีที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือ Moody ได้ประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ Baa1 หรือเทียบเท่า BBB บวกและคงมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ระดับมีเสถียรภาพนั่นเอง ซึ่งเป็นมุมมองค่อนข้างเป็นบวกต่อสถานะของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิผลของนโยบายเศรษฐกิจมาตรการเยียวยาดูแลประชาชนช่วงโควิด-19 และความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจที่สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง นอกจากนี้มูดี้ยังมองว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง โดยคาดว่า GDP ของไทยปี 2565 ถึง 66 จะเติบโตที่ 3.4% และ 4.8% ตามลำดับนี้เลย ซึ่งการประกาศนี้ย่อมจะมีผลดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนเศรษฐกิจไทยท่ามกลางสถานการณ์โลกที่กำลังผันผวนอย่างรุนแรงในขณะนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านว่าในฐานะนายกผมมีหน้าที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนในประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความปลอดภัยประเทศสงบร่มเย็นไม่มีวันใดที่ผมจะไม่คิดถึงหน้าที่นี้ และคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมาเราเผชิญกับวิกฤตหลายประการทั้งในประเทศและนอกประเทศ แต่ก็สามารถแก้ไขสำเร็จลุล่วงไปหลายอย่างด้วยความร่วมมือกันของทุกคน และผมเชื่อมั่นว่ารากฐานที่ได้วางไว้จะทำให้ประเทศไทยที่รักของเราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรงแน่นอนครับผมนี่ก็คือคำปราศัยคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่สร้างความมั่นใจให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าวันนี้ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนั่นเองครับ แล้วประชาชนรู้สึกอย่างไรว่างว่าท่านได้ทำอะไรให้ท่านหรือไม่อย่างไรก็เป็นการพูดคุยให้ฟังกันหมดแล้วนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ